สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนหาเงินฟรีง่ายๆนะครับผมนะด้วยการดูวิดีโอนะครับได้เงินนะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะคือเราจะดูผ่านเว็บไซต์ของ Hideout นะครับ ที วี เนาะแต่ว่านับเงินก็คือคะแนนก็จะเข้าไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนะผมนะก็คือเป็นอีกแอปหนึ่งนั่นเองทุกคนนะก็เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะครับผมในส่วนของการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมแล้วก็เข้าบัญชีของเอ่อในส่วนของ Bitkub Binance พวกนี้ในส่วนของเหรียญ Cryptocurrency นะครับผมนะก็นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับในส่วนของงานหาเงินฟรีจากการที่เราดูวิดีโอ หรือไม่ก็โหลดแอปพลิเคชันพวกนี้ทำแบบสอบถามนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์ในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Bucksify นะผมนะเป็นแอปก็ได้เหมือนกันคือว่าเราต้องโหลดนะโหลดแบบนี้คือกดตรงนี้ไป แล้วก็นะครับในส่วนของการอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคือว่าให้เราติดตั้งในแอปนะก็คือติดตั้งในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับผมนะก็คือเราก็จะมีเหมือนกันของผมตอนนี้ก็ มีแบบนี้ทุกคนนะนี่ทุกคนนะคือ Bucksify ตรงนี้นะครับผมนะก็นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับเราก็สามารถที่จะหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือจะเป็นในส่วนของเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ก็คือเป็นของ Gift Card ตรงนี้นะครับผมนะเป็นแอปที่หาเงินฟรีไม่มีการลงทุนนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ง่ายๆเองนะก็คือเรากด sign up now ตรงนี้ไปปั๊บเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะให้เรานะทำการกรอก username นะแล้วก็กรอกในส่วนของอีเมลนะครับแล้วก็กรอก password หรือรหัสผ่านนะครับสองครั้งด้วยกันเนาะ ก็ในส่วนอีเมลนี่สำคัญตรงที่ว่าต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงเพราะว่าตอนที่เราสมัครสมาชิกไประบบจะส่งนะครับในส่วนของลิงก์ให้เรายืนยันตัวตนนะครับเราต้องเข้าไปในอีเมลแล้วก็ยืนยันตัวตนว่าเราเป็นคนที่ ใช่ก็คือไม่ใช่หุ่นยนต์พวกนี้นะครับผมนะโอเคเนาะให้เรานับใช้อีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ให้เรากดคำว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วก็ติ๊กคำว่า I agree ตรงนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็กดคำว่า sign up ไปได้เลยนะครับผมนะหลังจากที่เราได้ทำการสมัครสมาชิกแล้ว create account เรียบร้อยแล้วก็ให้เราล็อกอินนะครับก็กดที่ว่าล็อกอินไปนะครับ และใส่ในส่วนของอีเมลที่เราจะทำการเข้าสู่ระบบก็คืออีเมลที่เราสมัครสมาชิกไว้เมื่อกี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนนี้คือใส่ password ด้วยนะครับ password ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เราได้สร้างไว้ตอนที่เราได้ทำการสมัครสมาชิกไว้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับโอเคทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะในส่วนของวิธีการที่เราจะหารายได้จากแอปนี้หรือเว็บไซต์ของ Buzzify นี้ก็ให้เรากดที่ตรงนี้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ทุกคนนะคือเป็นหน้าของ dashboard นะครับหน้า dashboard ก็คือเป็นหน้าภาพรวมต่างๆนะครับที่เรานะครับจะดูประวัตินะครับหรือการแสดงผลนะข้อมูลของเราต่างๆตรงนี้นะครับผมนะก็นะครับอ่ะมาที่ส่วนแรกเลยตรงนี้คือเป็นในส่วนของ ชื่อ username ของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ offer wall ที่ได้ทำไปนะครับ แล้วก็ max daily bonus ก็คือเป็นในส่วนของเหรียญที่เราจะได้รับในส่วนของโบนัสนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ max daily gift อันนี้คือของรางวัลที่เราจะได้รับไปวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดได้รายชั่วโมงตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือเป็นค่าประสบการณ์ของเรานะผมนะเหลืออีกประมาณอ่าประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะขึ้นเลเวลนะครับเลเวลอื่นต่อต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเลเวลสี่นะก็อีกไม่นานก็อาจจะขึ้นเลเวลห้าแล้วนะครับ พอถึงเลเวลห้านะครับ เราจะได้รับโบนัสก็คือตามนี้เลยทุกคนนะ ในส่วนของ Offer Wall คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ และส่วนของ Max Daily ก็ ห้า บี เอ็กซ์ ที ในส่วนของ Level Reward นี่คือ สี่สิบ บี เอ็กซ์ ที ด้วยกันเนาะ บี เอ็กซ์ ที คือเป็นในส่วนของโทเค็นเนาะ เราก็นำโทเค็นที่เราได้รับมาตรงนี้นำไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ อ่า ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของงานนะ งาน Today Daily Bonus ก็คือเป็นในส่วนของโบนัสที่เขาจะให้เราเป็นรายวันตรงนี้ แล้วก็ Loyalty นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้เนาะก็เราจะได้รับมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของภารกิจนะครับผมนะ ส่วนแชทนี้เราจะได้แชทก็ต่อเมื่อเราถึงเลเวลห้านะครับผมนะ โอเค มาดูงานทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีงานอะไรบ้าง งานก็คืออยู่ที่เมนูคำว่า earn นะครับ ส่วน withdraw คือการถอนเงิน my wallet ก็คือกระเป๋าเหรียญของเรา แล้วก็ my profile คือประวัติส่วนตัวของเรานะครับ อ่ามาที่งานแรกคือ offer wall นะครับ งานดูวิดีโอที่เราได้บอกเมื่อกี้ก็อยู่ในส่วนของ offer wall เช่นเดียวกันนะครับผมนะ ก็อ่าอันนี้คือผมก็อันนี้คืองานแรกคือ Thai Bug ไอ Thai Wall นะครับ อ่าเราก็กด show Thai Wall ก็จะไปที่หน้า Thai Wall แล้วก็ทำในส่วนของ Survey แล้วก็งาน Task นะครับงาน Task เช่นในส่วนของการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์หรือไม่ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะ and Micro Task ก็คือเป็นงานชิ้นใหญ่หน่อยตรงนี้นะครับ แต่ว่าค่าตอบแทนก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ส่วนคำว่า top ตรงนี้คือเป็นในส่วนงานที่มีการได้รับความนิยมนะครับ ตรงนี้เนาะเราก็ดูตรงนี้ได้จากการถูกใจเนาะอ่าอันนี้คือเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็ไอ้ไม่ใช่เยอะกว่านี่คือ หมื่น กว่า หมื่นหนึ่งพัน อันนี้ หมื่นสองพัน กว่านะครับ ก็แสดงว่าในแอปนี้ user ส่วนใหญ่เขาใช้งานในส่วนของ Thai Wall ในการหาเงินนะครับอ่าก็ BitLab ก็รองลงมานะครับ ในส่วนของ รับชมวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนาะเราก็ไปหานี่ทุกคนนะ Hideout ที วี ก็คือ watch unlimited video collect point look for promote code นะครับอ่าก็คือรับชมวิดีโอไม่จำกัดนะครับ ในส่วนของการหาเงินก็คือหาคะแนนพวกนี้สำหรับนะครับอ่าการหาเงินจากแอปนี้นั่นเองนะแล้วกดตรงนี้ไปแล้วก็แนะนำนะเราถ้าเราจะทำการรับชมวิดีโอผ่าน Hideout ที วี เราต้องไปทำการสมัครสมาชิก ของเว็บไซต์ Hideout ที วี ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเข้าในแอปของ Bucksify แล้วก็เข้าไปหาเงินกันนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าโอเคนะครับ ในส่วนของ AdSense Media ก็ AdSense Media has variety for way to earn free บี เอ็กซ์ ที Look of different sign up and survey คือเป็นการทำแบบสอบถามเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนใหญ่นะครับในส่วนของอ่า offer wall ไอ offer เนาะนี่ทุกคนนะ offer เนาะ offer wall คนส่วนใหญ่คือจะเป็นในส่วนของการทำ survey แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็รับชมวิดีโอนะครับ อันนี้ในส่วนของ limited time ก็คือมีข้อเสนอนะครับให้เรานะตรงนี้เนาะ get สามสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสของ offer wall ในเดือนของ November ก็คือในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะ ก็คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ต้องไปทำนะ ถ้าเราอยากได้นะครับ ต่อมาคือหารายได้ผ่านการรับเหรียญฟรีๆนะครับอันนี้คือเป็นการรับเหรียญกดรับเหรียญเป็นรายชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงมากดได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ อ่าผมจะกดนะ อันนี้เขาจะให้ประมาณ ห้าถึงสิบ บี เอ็กซ์ ที นะครับ เราก็กดที่คำว่า continue ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับเราก็มาแก้ captcha นะครับ อ่า แล้วก็แก้ captcha อันนี้คือเขาบอกว่าเป็น sea นะ อ่า เป็น sea นะครับ อ่าก็ sea คือทะเลนะครับ อ่า ทะเล เลือกที่เป็นทะเลนะครับ แต่ว่ามันจะมีสายฟ้าด้วยตรงนี้ ผมอาจจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ กด next ไปนะครับ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็กด verify ไปนะครับ โอเค ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ไอ้ฉันเป็นมนุษย์นะ ไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ได้รับมาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะแปด บี เอ็กซ์ ที นะครับ แล้วก็จากนั้นก็สามารถที่จะมากดได้ครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อผ่านไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัวจับเวลานะครับ ต่อมาคือเมนูของ Leader Board ก็คือเมนูของอผู้นำเนาะ ผู้นำในส่วนของการหาเหรียญได้เยอะแต่ละวันตรงนี้นะครับ เขาจะแจกเป็นรายวันแล้วก็รายเดือนนะครับ ตรงนี้ด้วยเนาะ ก็ใครที่สนใจนะครับก็มาร่วมตรงนี้ได้นะครับผมนะ และต่อมาคือ refer and earn คือเป็นการโปรโมทแอปพลิเคชันหรือการแชร์ลิงก์นะครับตรงนี้เนาะผมก็แนะนำไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด คนก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ สามร้อยแปดสิบห้า คนนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สมัครเข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็นำลิงก์ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแนะนำไปแปะไปไปโปรโมทไปตรงนี้เราจะได้รับ บี เอ็กซ์ ที นะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับของรายได้ของเพื่อนจากการที่เพื่อนของเรานั้นทำ offer wall ดูวิดีโอนะครับทำ survey ก็คือแบบสอบถามหรือรับเหรียญฟรีๆต่อชั่วโมงตรงนี้ หรือไม่ก็ task ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นภารกิจนะครับ เป็นภารกิจจะมีทั้งรายวัน แล้วก็จะมีทั้งแบบตลอดชีพเนาะ Daily คือเป็นของรายวันตรงนี้นะครับอ่ะก็ให้เราทำ complete ทำ survey นะก็คือแบบสอบถามให้ครบ สิบ แบบสอบถาม ภายในวันนี้ก็รับไปเลย สองร้อย บี เอ็กซ์ ที นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ lifetime นะ lifetime เนาะ lifetime ก็คือเป็นในส่วนของตลอดชีพเนาะ อันนี้ก็มาสะสมทำได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ในส่วนของแอป Bucksify นะครับ ก็สามารถถอนเงินได้ กี่ช่องทางก็ สอง ช่องทางกดที่ withdraw ไป ก็จะมีทั้ง cryptocurrency cryptocurrency ก็จะมีทั้ง Bitcoin นะครับ Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum นะครับ Tron นะ แล้วก็ Zcash Dash Cardano Binance Tether ที อาร์ ซี Nano Monero นะฮะอันนี้เราก็เลือกเลยว่าเราต้องการที่จะถอนเป็นเหรียญคริปโตเหรียญไหนนะครับหรือถ้าใครไม่อยากถอนเป็นเหรียญคริปโตก็มาแลกเป็น gift card ที่เป็นของ True Money Wallet เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยก็จะมีในส่วนของ True Money Wallet เนาะก็กดไปนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะมี หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะใช้เหรียญอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บี เอ็กซ์ ที ด้วยกันนะครับผมนะก็เราก็ใส่ในส่วนของเราก็เลือกนะสมมติอันนี้เราก็เลือกปั๊บเลย แล้วก็จากนั้นก็กด enter payment ก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet แล้วก็กดว่า confirm withdraw นะครับแค่นี้เองนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับด้วยการรับชมวิดีโอเล่นแอปนะก็คือดาวน์โหลดแอปทำแบบสอบถามพวกนี้นะครับ แล้วก็สมัครเว็บไซต์มารับเหรียญฟรีๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ